หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ภูมิใจเสนอ รายการ วิดีทัศน์ เรื่องการฝึกอบรมเยาวชนในพื้นที่จังหวัดสตูล ขอเชิญรับชมได้ดังต่อไปนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า เป็นหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตั้งอยู่ที่บ้านสะพานเคียน หมู่ที่สอง ตำบลควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล มีพื้นที่รับผิดชอบ ห้า จังหวัด ได้แก่ จังหวัดสตูล จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา และจังหวัดภูเก็ต มีเนื้อที่กว้างขวางประมาณ ห้าร้อย ไร่ มีลักษณะภูมิประเทศล้อมรอบด้วยภูเขา มีแหล่งน้ำสะอาดภายในหน่วย และแหล่งน้ำตามธรรมชาติไหลผ่าน พื้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้นานาชนิด ธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เหมาะแก่การพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และการจัดกิจกรรมเข้าค่ายฝึกอบรมต่างๆทั้งนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สี่ ได้รับการร้องขอเพื่อรับการสนับสนุนสถานที่ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าค่าย ฝึกอบรมของหน่วยงานราชการ และเอกชนในจังหวัดสตูลอยู่เป็นประจำ และยังเป็นที่ไว้วางใจของหน่วยงานในจังหวัดข้างเคียงโดยกิจกรรมที่โดดเด่นและเป็นที่ไว้วางใจของหน่วยงานต่างๆ คือ กิจกรรมฝึกอบรมเยาวชน ซึ่งในแต่ละปีมีหน่วยงานเข้ามาขอใช้สถานที่จัดฝึกอบรม พร้อมทั้งขอรับการสนับสนุน ครูฝึกอบรม และวิทยากรอยู่เป็นประจำ เนื่องจากเห็นความพร้อมในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านสถานที่ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า มีพื้นที่กว้างขวาง ภูมิทัศน์ที่สวยงาม สะอาด สงบ และปลอดภัย มีโรงนอนสำหรับเยาวชนที่สามารถรองรับเยาวชนได้ประมาณ สองร้อย คน มีโรงประกอบเลี้ยงสำหรับจัดอาหารสนับสนุนการฝึก มีอาคารฝึกอบรมและลานประกอบกิจกรรม ด้านวิทยากรและครูฝึก ปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ สันทนาการ ระเบียบวินัย ด้านการฝึกอบรมแบ่งเป็นกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมสันทนาการ เพื่อหลอมรวมเยาวชนให้เป็นหนึ่งเดียว ฝึกให้เยาวชนกล้าแสดงออกและเพื่อผ่อนคลาย รวมทั้งให้เกิดความสนุกสนาน สอง กิจกรรมฝึกระเบียบวินัย เพื่อให้เยาวชนมีระเบียบวินัยในตนเอง รวมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งและอดทน สาม การปลูกฝังเรื่องอุดมการณ์ความรักชาติ เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนเกิดความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยการบรรยายประกอบสื่อ สี่ กิจกรรมเข้าฐานกลางคืน เพื่อให้เยาวชนรู้จักสังเกต และฝึกใช้ปฏิภาณไหวพริบ ในการฟังเสียง ดมกลิ่น ชิมรส และสัมผัส ห้า กิจกรรมผจญภัย เพื่อให้เยาวชนเกิดความกล้าหาญ และเพิ่มภาวะผู้นำให้กับเยาวชน ตลอดจนสร้างความตื่นเต้นสนุกสนานให้กับเยาวชน หก กิจกรรมการดำรงชีพในป่า เพื่อให้เยาวชนมีทักษะในการเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขัน เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตด้านการดำรงชีพในสถานที่จริง เจ็ด กิจกรรมรอบกองไฟ เพื่อผ่อนคลายความเครียด ตลอดจนสร้างความสนุกสนานให้กับเยาวชน แปด การเรียนรู้จากหน่วยงานพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อให้เยาวชนมีความเข้าใจในทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการบำเพ็ญประโยชน์ด้วย และที่ขาดไม่ได้ก็คือ การให้ความสำคัญด้านการฝึกอบรมเยาวชนของผู้บังคับบัญชา ซึ่งได้รับคำชมเชยจากหน่วยงานราชการต่างๆ ที่มาขอรับการสนับสนุน ส่งผลให้หน่วยสามารถดำรงความสัมพันธ์มวลชนได้เป็นอย่างดีตลอดมา
ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่ห้า นะหรือเรียกว่าผบนปฟสี่ห้า นะเดี๋ยวพี่เลี้ยงก็ถามเดี๋ยวโดนปรับนะ จำไว้แล้วก็ เดี๋ยวราชประชานุเคราะห์สี่สองเดี๋ยวผบเข้าไปเยี่ยม นะก็คงได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ เอามีใครจะถามอะไรไหม นะ อ้าวไม่มีนะเดี๋ยวให้
โดยในอดีตที่ผ่านมาได้มีหน่วยงานหลายองค์กรมาขอรับการสนับสนุนจากหน่วย อาทิเช่น หน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติอำเภอควนโดน และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนโดน กิจกรรม ชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนสู่ตำบลควนโดน หน่วยงานศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล กิจกรรม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ศาสนาอิสลาม หน่วยงาน กลุ่มโรงเรียนบ้านทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล กิจกรรม เข้าค่ายพักแรม ลูกเสือ เนตรนารี หน่วยงาน โรงเรียนพัฒนาการศึกษามูลนิธิ ตำบลคลองขุด อำเภอเมือง จังหวัดสตูล กิจกรรม เข้าค่ายพักแรมลูกเสือ เนตรนารี หน่วยงาน โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายเมืองสตูล จังหวัดสตูล กิจกรรม เข้าค่ายพักแรม ลูกเสือ เนตรนารี หน่วยงาน โรงเรียนอนุบาลมุสลิมสตูล อำเภอเมือง จังหวัดสตูล กิจกรรม เข้าค่ายพักแรม ลูกเสือ เนตรนารี หน่วยงาน โรงเรียนจริยธรรมอิสลามมูลนิธิ ตำบลฉลุง อำเภอเมือง จังหวัดสตูล เข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี หน่วยงาน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าน้ำ อำเภอปานาเระ จังหวัดปัตตานี กิจกรรม ค่ายเยาวชนท่าน้ำสดใสห่างไกลยาเสพติด หน่วยงาน ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด อำเภอท่าแพจังหวัดสตูล กิจกรรม แกนนำรุ่นใหม่ สู่เส้นชัยแห่งชีวิตพิชิตปัญหายาเสพติด หน่วยงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสตูล กิจกรรม ค่ายพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมสู่ประชาคมอาเซียน หน่วยงาน องค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อ กิจกรรม ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ป้องกันภัยยาเสพติด หน่วยงาน เทศบาลตำบลควนโดน และองค์การบริหารส่วนตำบลวังประจัน ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ป้องกันภัยยาเสพติด หน่วยงาน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูล กิจกรรม ค่ายพัฒนาศักยภาพเครือข่ายเด็กและเยาวชนจังหวัดสตูล หน่วยงาน เทศบาลตำบลฉลุง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล กิจกรรม โครงการชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน หน่วยงาน มูลนิธิ Right to Play ประเทศไทย อำเภอเมืองจังหวัดสตูล กิจกรรม ความร่วมมือผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านพาณิชย์นาวี หน่วยงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล กิจกรรม ค่ายคณิตอัจฉริยะ หน่วยงาน วิทยาลัยการอาชีพละงู กิจกรรม ปรับพฤติกรรมนักเรียนใหม่ หน่วยงาน มูลนิธิ Right to Play ประเทศไทย อำเภอเมืองจังหวัดตรัง กิจกรรม พัฒนาทักษะชีวิตและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หน่วยงาน โรงเรียนอนุบาลรุ่งทิพย์ อำเภอเมืองจังหวัดสตูล กิจกรรม เข้าค่ายพักแรม ลูกเสือเนตรนารี หน่วยงาน โรงเรียนเทศบาลหก อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส กิจกรรม เข้าค่ายพักแรม ลูกเสือเนตรนารี หน่วยงาน กลุ่มโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้า จังหวัด สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส กิจกรรม เข้าค่ายพักแรม ลูกเสือเนตรนารี หน่วยงาน โรงเรียนพัฒนาการศึกษามูลนิธิ กิจกรรม เข้าค่ายพักแรม ลูกเสือเนตรนารี จากผลงานดังกล่าว ทำให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานราชการ ประชาชน และองค์กรต่างๆ ให้เป็นหน่วยงานอันดับหนึ่ง ในการฝึกอบรมเยาวชนในพื้นที่จังหวัดสตูล ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน